เข้าทีวี จะงามพูดทางไหนนะ ลึกกว่านี้
อ๋อ
อ่าเลี้ยง
น้ำเป็นเขื่อนเป็นขั้นขั้นนะเดียว
ไปเลยครับเอาเลยครับ
ให้ มาเถอะ เอาไปใส่ที่นั่นนะครับที่ค่าใจกับที่ ไม่ใช่หรอจะยกเพิ่มเพิ่มอุตสาหในอันนั้นที่มีคนอยู่ อยู่หลายหัวนะ บัดนี้ขอลงอันนี้ใส่นี่ไปไปแล้วก็มันมีปัญหาแล้ว อันนี้ของเทศบาลหนองจอมนะครับ ครับบอกแล้วครับ บอกแล้วครับ เดี๋ยวมันอ้อมไป
ครับ
อาศัยว่าเรามันสูงหน่อยก็ยังเข้าไปเยอะเหมือนกัน
บ้านมีอะไรเสียหายบ้างไหมครับเนี่ย
เอาขึ้นก่อนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
หนีน้ำทันนะครับ
แต่ค่ะแต่ถ้าทางในนู้นเยอะค่ะ พวกเตียงเขาอะไรเขาอ่ะเขาเอาไม่ทัน
อืม ครับ
พวกที่หลับที่นอนทางในนั้นมันลึกกว่าบ้านป้ายังโชคดีว่า อันนี้มัน ทันก่อน
ครับแล้วเห็นกระสอบทรายหน้าบ้านนี่ยังยังเอาไว้อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังเอาไว้ก่อนค่ะเพราะว่าเขาว่าอย่าเพิ่งให้เอาออกเพราะมันยังมีอีกลูกสองลูกอยู่ค่ะ
อ๋อ
เขากลัวพายุเข้ามาอีก
ต้องป้องกันไว้ก่อน
ทางค่ะป้องกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราเกิดไปขอทีหลังจะไม่ได้ค่ะ
อืม โอเค